เพราะว่าคุณเจ้าชู้หรือเปล่าคะ
เขาบอกว่าผมดีเกินไป
งั้นคุณต้องทำตัวแบบไม่ไม่ต้องทำตัวดีดิ
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้โห
เดินมาทำท่าให้เราดีใจแล้วก็เดินจากไปพร้อมกับคนคุยใหม่ของเธอ
โอ้โห
เฮ้ยดับคนนี้นี่ไงหัวหัวเนี่ยใส่หมวกชมพูอ่ะใส่หมวกชมพูอ่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรเหรอ พี่พี่หัวชมพู
เพิ่งเคยเห็นคุณแจ็คกี้ฟาร์มปะตั้งแต่นั่งนั่งดูมาเนี่ย
ใจเจ็บว่ะเฮีย
โอ้โหมา บี เอ็ม
ไม่เข้าใจเจ็บปวดแค่ไหนทำไมยังทน
มีใครมีใครแข่ง
คือผมมาร้อยสิบไอใช่ไหมพี่เลยไม่ชอบ
ไม่เข้าใจเจ็บปวดแค่ไหนทำไมยังทน
ไม่เขาไม่ได้มา บี เอ็ม เขามากับแฟน
ยังสุดซาบซึ้งในคำสัญญาลวงหลอกกันเธอทำให้ฉันเชื่อหมดใจเลยได้รู้ว่าความไว้ใจทำคนในโง่งมงายเจ็บเกือบตายยังจำอยู่ได้ไม่ลืม
ร้อยสิบไอเขาว่า
ควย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 แจ็ค
พูดว่าอะไรนะไอสัตว์เป็นเหี้ยอะไรไม่พอใจกูแจ้งตำรวจเลยไอสัตว์
กูฟ้องตำรวจแน่ว่ามึงด่ากู
เสียงหัวเราะโคตรลั่นอ่ะ
แจ็คพี่แจ็คพี่ดาวพี่แจ็คพี่พี่แจ็ค
ฮัลโหลด่าผม
อะไรคุยเลยอ่ะมึงจะโทรหาโทรหากูทำไมเนี่ยอะไร
จะไปไหนเนี่ยไปจบด้วยกันไหม
โง่โง่โง่ไอสัตว์โง่
ไอ้เหี้ย
คนที่โง่ที่สุดในเซิร์ฟคือใครไอ้เหี้ยดาวไอ้ควายขยะ
โอ้โหคืออะไร
เนี่ย
เฮ้ยนี่มาละพี่
ลงหัวติดต่อเรื่องอะไรครับ อันนี้บอก ticket มาให้ลงหัว
เนี่ยคนเนี้ยเขาด่าผมเนี่ย
เอามึงมี ticket เรียกนายกมาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้าเขาด่าผมว่าไอ้
ฮะ
เรียกเจมเอาลำโพงมาเปิดดิแป๊บนึงกด ticket แป๊บ
เอาเพลงอะไรครับ เห็นว่าอยากฟังเพลง
พี่
ครับว่าไงครับ
เจมผมเปิดเพลงซ่อมกับช้อนเสือกับหมอนให้แจ็คกี้หน่อยพี่ เนี่ยแฟนกันเนี่ยพี่คนเนี่ยเป็นแฟนกัน พี่ พี่นายก เอ้ยพี่เจมเนี่ยแฟนกันเนี่ยคนเนี่ย เลย เป็นแฟนกันเนี่ยสองคนเนี้ย
พอดี
อ๋อเขาบอกผมมีหูฟังละ นี่แล้วทำไม อยากได้ลำโพง
เจ้าอยู่
ผมจะโดนตำรวจจับมารับหน่อย
โอ้โหพระเจ้ามึงจะออกหาอื้อหือมึงไปรับไอ้เหี้ยดาไปไปสอนอไป
พากูไปแจ้งตำรวจดิข้อหาหมอไม่ชบกู
ผมผมผมแป๊บนึงนะผมไม่ว่างละผมไม่ว่างละผมไม่ว่างละ
มารับกูดิภายในห้านาทีเดี๋ยวกูจะเจมหน่อยแม่งแคสกูเนี่ย
ว่าไง ว่าไง
มารับกูดิ
อยู่ไหน
อ่าโอเคโอเคไม่เป็นไรบิดเฉย
กูอยู่ตกปลาเนี่ยแม่งกูแคสสองรอบเนี่ยทำไงเนี่ย
เออ
เอ้ยเร็วๆดิ ไอ้แจ็ค
มารับกูเด้สะพานปลามารับกูเด้
ไอ้แจ็คมีคนขับรถชนกูอยู่สะพานตกปลา
เนี่ยกูอยู่สะพานตกปลาเนี่ยมึงอยู่ไหน
กระทืบมาเลย
มึงอยู่ไหน
กูอยู่สะพานปลาเดี๋ยวกระทืบมาเลย
อ่ะตรงไหนไปด้วยครับ
ไม่กูกำลังไปรับเดี๋ยวกระทืบมาเลยกูไม่ไหวละ
ไปโรงพยาบาลได้ไหม ได้ครับ เดี๋ยวเราเพื่อนมารับ
หัวเริ่มร้อนละ กูเนยภูมิในหัวกูสูงจัดเลยเพื่อน
ขอบคุณครับ นี่ไหนปื้อ
<laughs> เอ๊ะ
เลือปื้อ
น่ารักอ่ะ
ว่าไง
ฮัลโหลฮัลโหลโบ
คุยกันน่า
ฮัลโหล
ว่า
รักจัง
ฮัลโหล
ไงเพื่อนว่าไงเพื่อน
ยูใส่อ่ะยูใส่อ่ะ
กำลังไปส่งกำลังไปส่งเขา
ส่งใครวะ
ส่งคนเนี่ยไอสัตว์
อ๋อ
กูอยากกับแท็กซี่
แล้วมึงจะไปส่งทำไมไอ้ตัวประหลาด
เอออ่ะฮะ เออกูกำลังไปรับแป๊บนึง
โอ้เพื่อนนานจัง
กูกำลังไปกูกำลังไป
<laughs>
ฮัลโหลครับ ได้ได้ยินไหมครับ
แป๊บนึงครับ ว่าไงเพื่อน
หรอเพื่อนมารับผมภายในห้านาทีไม่งั้นผมจะหนีนอนแล้วไอ้เหี้ย
ที่ไหนเพื่อนที่ไหนที่ไหน
เว้ยอยู่ที่เดิมเว้ยเอ้ยอยู่ที่เดิม
รู้แล้วเขาชื่อขนองเนต
เดี๋ยวมาครับแป๊บนึงเดี๋ยวไปรับเพื่อนแป๊บ ครับ
เพื่อนไปไหนแล้วอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวกูกลับไปเพื่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวเพื่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวกูกลับไปเพื่อนแป๊บเดียวเพื่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียว เรียบร้อยครับข้างในของคุณอะ ลองล็อกด้วยครับลองล็อกข้างใน
ฮัลโหล
เออว่าไง
มายัง
เนี่ยกูกำลังไปหน้าสอนอถึงละ
เร็วๆมาแล้ว
อืม ไป
น่ารักอ่ะปะเอ้ยน่ารักอ่ะปะ
มานี่ดามมานี่เข้ามาเข้ามากูมาละมาเข้ามา
พี่ขอตังค์หน่อย
ปะ
โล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 ไปด้วยดิ คือไม่มีน้ำใจเลย คือไม่มีไม่ค่อยมีน้ำใจเท่าไหร่
ปะครับ
แล้วพี่อยู่คนนึง
เฮ้ยมึงเรียกแก๊ปเลยไอ้ไอ้ดาวเรียกแก๊ปเลยมึงอะ เรียกแก๊ปเรียกแก๊ปเลยมึงอะ เฮ้ยกลับไปดูนี่ให้ให้บอกให้มันเบิกโบกรถก็ได้ ถามมาก่อนว่ามีตังค์เรียกแก๊ปปะถ้าไม่มีก็เบิกเบิกเอ้ยโบกโบกมือเอา
ได้ได้ครับอ่ะ
สุดยอด
หล่อพี่ พี่ พี่
เฮ้ย
หล่อหล่อพี่
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยมารับพี่พอดีเลยน่ะ หล่อพี่
เฮ้ย
หล่อพี่ มารับพี่พอดีเลย เฮ้ยมารับพี่พอดีเลยน่ะ
อ่ะ เอ้า สวัสดีครับหนู สงสัยลืมตัดออก
ผมชอบลุง
สิบนาทีในการ
ไปด้วยลุงอุ้มผมด้วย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 
<laughs> น่ารักอ่ะ
ลุงรองเท้าน่ารักมากเลย
กี่เดือนกี่เดือน
<laughs> เอ้ย
กูดีดีดีมาดิมาดิไปนอนดิ
เอ้ยท่าเมื่อกี้น่ารักอ่ะ น่ารักจังวะ
ทำให้ผ่านการเจรจา ผ่านรถผ่านถนนจราจรเราเป็นเพียงประชากรเราไม่ใช่เทวดาอ๋อบางทีผมแย่ ชอบทำตัวหน้าทีผมน่ะชอบทำให้เธอเหนื่อยเธอว่าแล้วเธอก็ต้องว่าอีก ผมก็เลยเลือกที่จะฆ่าบีดมือขวาผมจับกีตาร์ดีดร้องเพลงที่สุดแสนโรแมนติก เอาให้เธอยิ้มจนหน้าฉีก
ฝันที่เป็นจริงอะมีแค่อย่างเดียวลุง
บาบาซีจี
เยี่ยวรถที่นอน
มันฝันแล้ว
เพราะว่าคุณเจ้าชู้หรือเปล่าครับ
เขาบอกว่าผมดีเกินไป
งั้นคุณต้องทำตัวแบบไม่ไม่ต้องทำตัวดีดิ
แล้วมึงเป็นเฮียอะไรอ่ะ
โอ้โห ฮะ เอ้ยตกใจ ตกใจ
แบบไม่ไม่ต้องทำตัวดีดิ
แล้วมึงเป็นเฮียอะไรอ่ะ
โอ๊ย
อิสมีป่าป่าเลยเมื่อกี้อ่ะ
เอาไงครับเอาไง
เอาเอา
ลองดูไหมครับ คุณลองดูไหมว่าผมทำอะไรได้บ้าง ลองดูไหมว่าผมทำอะไรได้บ้าง
ทำอะไรได้คะ
เนี่ยเอาแก๊งนี้ก่อนเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงบอกสาวที่มาแทงไอ้เฮียนี่ดิ
แจ๊คสวัสดีครับพี่
ไอเรเบลมึงกระทืบเฮียนี่ให้กูดูหน่อยดิเนี่ยมันกดตีกูอะน้องเนี่ยเห็นปะ มึงดูดิ เนี่ยมึงดู นะ เนี่ย
แล้วคุณไปทำเขาทำไม
ผมดูแลคุณได้ยังครับ
โอ้โห
แล้วคุณไปทำเขาทำไม
โอ้โห โอ้โห ยิ่งกว่าดูแลได้อีกอะอย่างเงี้ย
ไม่มากก็น้อยเกินไปอ่ะถอยมาเร็วที่สุดใช่ไหมโชค
ใช่พี่
เขาน่าเขาน่าจะลาจากที่นี่ไปแล้วมั้งพี่
ทิศแต่พี่คนตึกคนก็เหมือนกัน
ถ้าเขาลาจากนี้ไปแล้วก็ปล่อยเขาไป เส้นทางที่เขาเลือกเขาคิดไปหมดแล้วเว้ย
เย้ เย้พี่ไทยนี่เขา top form ตลอดเลยนะ เย้พี่ไทยเขาแบบ พี่อ้อยพี่ชอตอะ จิฟังเพลงของแจ็ค แจ็ค แจ็คเองหรือยัง แจ็คเองเหรอ นี่ชื่อเพลงเหรอ <laughs> เออฟังแล้วล่ะหรือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพลงอะไรคือเดี๋ยวคิด คิดว่ามันคงมีหลายเพลงแต่ว่า ถ้าเพลงที่จำแล้วก็ไม่ ก็ฟังแล้วครับฟังแล้วน่าจะฟังแล้วนะ มั้งอืม
เออปล้นได้ทำไมปล้นไม่ได้ ได้หมดไอ้เหี้ย
ดูปะนะ
ตำรวจยี่สิบเอ็ดอ่ะ
เดินมาทำท่าให้เราดีใจแล้วก็เดินจากไปพร้อมกับคนคุยใหม่ของเธอ
โอ้โห
เพื่อฝากชีวิต คงเป็นฟ้าลิขิตให้เกิดมาเพื่อได้เป็นคู่
ใช่ค่ะฟังแล้ว น่าจะฟังทุกเพลงแล้วเออเนี่ยให้พี่แชทบอกเพราะว่าก็ที่ฟังก็ฟังพร้อมพี่แชทเลย
พี่เปาไม่ไปนอนอีกเหรอพี่
อีกสามนาทีอีกสามนาทีสามนาที
พี่เหรอพี่เหรอ
เออพี่เปาไปนอนแล้วนะพี่ยูโดนแล้วพี่ไหนมึงพูดสิแม่เย็ด
<laughs> พี่ใน YouTube ตัดไปแล้วนะ น่าจะใช่เขาตัดไปแล้ว <laughs> เย้ รูปเขามีแต่เท่ๆอะ ทำร้านไหนอะ
เดี๋ยวรอได้รอได้
อะไรแบบตัวเลย
รับอะไรรับเจ็ดไว้ทำไมอ่ะหมวย
ไม่ตีเบเบ้มั้ง ว่าเป็นแม่ค้าไปเบแล้วนะไอ้หมวยมึงรู้ป่ะเจ๊
ไว้ที่ไวเบค่ะพี่
โอ้ยรวยเกิน
ไหว
ไม่รวยสู้สาวที่พี่นั่งด้วยเหรอครับ
โอ้โห
ให้เกิดมาเพื่อได้เป็นคู่
โอ้โห โห มันดำจำไม่ได้อะ
เธอว่างวันไหนอะเดือนหน้าว่างปะวันที่หนึ่งวันครบรอบว่างปะวันที่หนึ่ง ว่างไหม
หือ
ไม่ว่าง พอเขาพอผมตอบไม่ว่างใช่ปะเออเขาเข้าใจเธอทำงานใช่ปะล่ะเข้าใจ
ปีไหนไม่รู้ปีนี้แหละ เพิ่งรู้เนี่ยว่ามันแปลว่าปีใหม่ เพิ่งรู้เมื่อกี้นี่
ไอ้สามคนที่นั่นมันก็เล้าเรื่อยๆ ถ้ากูจะมาแบบยึกยึกยอยอมันมันก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยกูกูเอาจริงๆกูถ้ามองในมุมแบบ เอาตรงแล้วกันเดี๋ยว
ตอนนี้เขารันอยู่ไหม
เดี๋ยวรอสภากดสภามา
รันกันอยู่ไหม
เดี๋ยวยื้อไปวันวันแพทอุ้มเลย แล้วเดี๋ยวกระทืบมันเอาอาวุธหาย โอเคปะแก๊งกับแจ็คเหรอครับ
แก๊งกับแจ็ค
แจ็คครับ
อือหือ อืม ก็คือตอนนี้คนในแก๊งแยกย้ายกันไปทำแก๊งแล้ว
ส่งโคตรหิวอะเพื่อน
ใครเพื่อนมึง
โอ้โห
โห โห มันคือ story ข้างในใช่ไหม ที่เขาเล่นกันเนี่ย คือข้างนอกก็ยังเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคือหนูอินมากเลยแบบเฮ้ยเขาทะเลาะกันจริงปะวะ แล้วข้างนอกเขาคุยกันไหมวะอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ไม่เคยไม่เคยเล่น story แบบโอ้โห ขนาดนั้นอะ สุดยอดคือหนูนั่งดูหนูยังอินเลยแบบ
แล้วในมุมมองพี่เปาค่ะ role ไหนใน FiveM ที่พี่เปารู้สึกว่าคนนี้แหละ เดิน story เนื้อเรื่องเก่งมาก
แจ็คกี้ต้องยอมรับว่าแจ็คกี้ต้องยอมรับว่าแจ็คกี้จริง
อันนี้เราเห็นด้วย แบบ เก่งอะ อันนี้เห็นด้วย
แต่เสียงคุณก็คุ้นๆนะจริงๆแล้วอะนะ
คุ้นเหรอคะ
แต่มันก็น่าเสียดายไงเอาจริงๆอะ ทั้งคืนอะ พี่ถูกใจน้องอะ เอาพี่เป็นแฟนเช่าน้องก็ได้ตอนเนี้ย
โอ้โห
ภายในร่างคนน่ะ แต่มันมาพูดเฮียแล้วพูดแล้วไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวไปด่าเลยพี่ไปโดนด่าทั้งชีวิตแล้วพี่
เฮียนี่
ใจเย็นๆพี่คุยกันคุยกันเรื่อง
อ่ะแล้วทำไมถึงเป็นอย่างเงี้ยครับทำไมพี่ใส่อันนี้คือสุดอ่ะทำไมจุกไปใส่เรียวผ่านแล้วทำไมพี่ใส่ เจ เค
ไอจุกมันมัวเล็มตีน
โอ้โห
จุกอะ โมเลตีน
ใช้ไม่ได้จุก
ก็นั่นแหละก็ไม่มีแล้วไงไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วคนที่ยืนเคียงข้างลุงในวันที่ยากลำบาก ไม่เหลือแล้ว
พี่ตี เดี๋ยวออน
ก็
ใส่ไฟจัด
ว่าจะเหลือมือเหม็นๆสักข้างนึงอะมาล้างไว้แบบเอ้ยไม่มีแล้วไปฟอกสบู่ซะแล้ว
เอาเพราะมันไปมันไปอยู่นั่นมันมันจะได้หายตัวไปได้บ่อยๆเว้ยจุกอะ ถ้ามันอยู่กับกูมันจะหายตัวไม่ได้เว้ยต้องกูจี้ตลอดไง
จุกเรื่องจริงไหมเนี่ย
สามล่องหนไง
จุก
จริงครับไม่ใช่ครับ
จุกทำดี
ใส่ไฟจัดอะ
ใช่นะคะ
ใช่นะคะเพราะว่าหนูก็เชียร์อยู่ตลอดค่ะ
อุ้ยขอบคุณมากเลยนะครับผม
ใช่หนูเชียร์พี่แจ็คกี้โดยเฉพาะเลยนะ
ยังไงน้องตอบแทนเขาหน่อยดิกอดคนละทีดิอ่ะ
ไม่ได้ใส่สูทอยู่ใส่สูทอยู่ไม่ได้ไม่ได้
ใส่สูทไม่ได้
เขาให้กำลังใจเราเนี่ยเฮ้ยถ้าไม่มีกำลังใจเขาให้เราแพ้นะมึงรู้ไหมเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะหนูยง
ไม่เอางี้หอมหอมพี่ผมโชว์หน่อยได้ไหมคนละฟอด
อ่าอ่าเดี๋ยว โอเค
โห
ได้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 มีปัญหา
โคตรเสีย
ขอโทษนะคะขอบคุณนะคะที่ให้ความร่วมมือนะคะ
นี่เป็นนักข่าวมานานหรือยังครับเนี่ย
เออเพิ่งเป็นได้สามวันค่ะ
เรียกอะไรครับเรียกอะไรครับเดี๋ยวผมสนับสนุนสปอนเซอร์ให้หน่อยอะเรียกอะไรครับ
เป็นหน่วยงานเอกชนค่ะไอดีสาม
เฮียเลยอะ
ค่ะ
อย่างเฮีย
คนนั้นน่าจะไม่ได้นะคะที่เหลือ
ว้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่แจ๊ค
อุ้ย
หนูจะบวชให้
หนูจะบวชด้วยเหรอ มันต้องแบบเราดีขอบคุณค่ะเฮียขาแบบนี้ดิ มันต้องแบบนี้เว้ยเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดู มันต้องแบบเรา ใช่ปะ มันต้องแบบเรา แบบเราอะ โอ้โห โอ้โห นี่เน็ตหรืออะไรเนาะ โหลดช้าจังอะ มันต้องแบบเรานี่ เฮ้ยนอยว่ะเป็นไงอะ